ตาแกคำพูดคำจาใหญ่โตจริงนะฉันกลัวว่าคุณจะเก่งแต่ปากเท่านั้นแหละ ท่านประธานสู้ที่นี่ไม่ได้นะครับหนิงอี้น้องชายของนายจะดูแลจัดการเรื่องค่าเสียหายเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินทั้งหมดใช่ไหมครับ ผู้นำกองเรือเฮยซานกฎของโลกนี้เป็นเรื่องปกติที่การฆาตกรรมจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต แต่แกฉันรอให้คุณมาจัดการฉันไม่ไหวแล้วเข้ามาสิ หืมหนิงอี้ยังจะมามัวยืนถ่ายรูปอยู่อีกเหรอทำไมไม่คิดหาทางหยุดท่านประธานเล่า ผมต้องบันทึกวิดีโอเก็บเอาไว้ นอกจากนั้นมันใช่สิ่งที่ผมจะพูดได้หรือไงกัน นี่นายกำลังล้อเล่นอยู่หรือไง พี่ไม่อยากเห็นความแข็งแกร่งของท่านประธานเหรอนี่มันคือสิ่งที่มีค่ามากเลยนะ สมาคมนี้จะมีคนปกติบ้างไหมเนี่ย
สวีเซียเหวินความสามารถของท่านประธานคือแรงโน้มถ่วงมันรับมือยากมาก อ๋อ
ในฐานะหัวหน้าแผนกแล้วนอกเหนือจากทักษะการอ่านใจแล้วอย่างน้อยเธอต้องสร้างรากฐานด้วย
สร้างรากฐานเหรอหมายความว่ายังไง
การบ่มเพาะยังไงล่ะสาวน้อย เหมียวเหมียวฉันจำได้ว่าเธอบอกว่าท่านประธานเลเวลหกความแตกต่างระหว่างเลเวลหกและเลเวลห้ามันมากขนาดไหนเหรอ
ความแตกต่างระหว่างนักศึกษามหาวิทยาลัยและนักเรียนชั้นประถมศึกษายังไงล่ะ
ดูเหมือนว่าการดวลระหว่างท่านประธานเลเวลหกกับเฮยซานน่าจะเป็นข้อมูลอ้างอิงที่ดีเลย ในช่วงสองวันที่ผ่านมาฉันได้แต่คิดว่าในบรรดาเครื่องบินทั้งหมดฉันเป็นเพียงคนเดียวที่มี buff งั้นเหรอทำไมฉันถึงพิเศษกันนะหลังจากกลับชาติมาเกิดใหม่หลายครั้งก็ไม่มีเบาะแสอะไรเลย เป็นไปได้ไหมที่ฉันไม่ใช่คนเดียวที่โชคดีขนาดนี้เราคือแมลงในเครื่องบินโปรแกรมผิดพลาดที่ทำลายโลกเมื่อโปรแกรมผิดพลาดจะถูกลบออกจากเครื่องบินงั้นเหรอ ลืมไปเถอะตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องนี้ ตาแกคุณทำได้แค่นี้เองเหรอ ฉันแทบจะหมดความอดทนแล้วนะ กฎแรงโน้มถ่วงของจักรวาลหนิงอีนายบันทึกวิดีโอไว้ให้ฉันด้วยนะเชื่อมือผมได้เลยครับท่านประธาน โอ้คุณก็พอจะมีฝีมืออยู่บ้างสินะ <laughs> ดูเหมือนว่าฉันจะเหนือกว่าสินะมันก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะนะ คนพวกนี้มักจะชอบใช้ทักษะเล็กๆน้อยๆในการทดสอบ แต่แกนี่แกกำลังเล่นตลกกับฉันอยู่หรือยังไง ไม่ธรรมดาแฮะ เจ้าหนุ่มนี่มันเป็นแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นแหละ แรงโน้มถ่วงของฉันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับวัตถุเท่านั้นหรอกนะ เออ เออ ก็แกทำอะไรกับฉัน ฉันก็แค่อยากจะลองดูว่ามนุษย์ต่างดาวมีระบบเลือดคล้ายกับมนุษย์หรือไม่ก็เท่านั้นเอง หมายความว่ายังไง แรงโน้มถ่วงมีอยู่ทุกคนทุกแห่งในเลือดของนายเซลล์ของนายก็ด้วย ทำตามกติกาด้วย เออ ให้ตายเถอะหลังคานี้ต้องใช้เงินจำนวนมากเลยนะ พี่ครับไม่ต้องกังวลไปหรอกนะฉากระเบิดนี้จะกลายเป็นวิดีโอยอดฮิตแน่นอนบางทีมันอาจจะช่วยเราหาเงินได้ ทำไมก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้นะว่านายกำลังสมรู้ร่วมคิดกับท่านประธานไม่อย่างนั้นฉันคงไล่นายออกไปนานแล้ว